ก็มีหลายคนถามครับว่าเอ๊ะแล้วทองคำเนี่ยจะมีโอกาสกลับขึ้นไปแตะ 2,000 เหรียญไหม แล้วทองคำยังเป็น safe haven อยู่หรือเปล่า สำหรับปี 2021 นะครับ ก็จะเป็นปีแห่งการ ปราบโควิดนะฮะเป็นการฉีดวัคซีนระดมทั่วโลกรวมถึงทั้งในประเทศไทย ซึ่งคาดว่าภายในสิ้นปี 2021 เนี่ยน่าจะมีการฉีดวัคซีนเยอะทั่วโลก ซึ่งอาจจะทำให้เศรษฐกิจในปี 2022 กลับมาได้ โดยแน่นอนครับว่าสินทรัพย์ทองคำในปี 2020 ที่ผ่านมาเนี่ยเป็นปีทำหน้าที่เป็น safe haven อย่างแท้จริงที่เราจะเห็นนะครับว่าราคาทองคำขึ้นไปทำ all time high ในขณะที่ ปีนี้เนี่ย 2021 มีแรงเทขายออกมาบางส่วน เพียงแต่ว่าราคาทองคำก็ยังทรงตัวอยู่ได้เหนือแนวโลใหม่ที่ระดับ 1,700 ถึง 1,750 เหรียญ ก็มีหลายคนถามครับว่า เอ๊ะ แล้วทองคำเนี่ยจะมีโอกาสกลับขึ้นไปแตะ 2,000 เหรียญไหม แล้วทองคำยังเป็น safe haven อยู่หรือเปล่า ก็ต้องมาดูในแง่ภาพรวมว่าถ้าเราดูในปี 2021 เนี่ย มีรัฐบาลทุกรัฐบาลเนี่ยสู้โควิดด้วยการอัดฉีดเม็ดเงินจำนวนมหาศาลนะครับการอัดฉีดจากอเมริกาที่มีการฉีดเพื่อเป็นนโยบายที่ไบเดนอัดฉีดเม็ดเงินเนี่ยปีเดียวเนี่ยเท่ากับที่อัดฉีด QE ตอน Hamburger Crisis 10 ปี หมายความว่าในจำนวนเงินมหาศาลที่กำลังไหลเข้าสู่ระบบในปี 2021 เนี่ยเข้ามาเยอะจึงทำให้ถ้าเรารู้ถ้าใครดูราคาตลาดฟิวเจอร์ของพวกสินค้าโภคภัณฑ์เนี่ยราคาทุกสินค้าเนี่ยกำลังขึ้น all time high นะครับทองแดงเหล็ก ข้าวโพด soybean ทุกอย่างเนี่ยทำราคา all time high ฉะนั้นแน่นอนครับว่าพอมีเงินเฟ้อเข้ามาเนี่ยทองคำก็จะเป็นสินทรัพย์เดียวที่ปกป้องเงินเราระหว่างเงินเฟ้อ ฉะนั้นการที่คุณเก็บเงินสดตอนนี้ไม่ได้หมายความว่าปลอดภัยนะครับ เพราะตอนนี้เงินเฟ้อกำลังมาและมาแบบมหาศาลมาก ฉะนั้นวิธีเดียวที่จะปกป้องได้ก็คือทองคำนะครับ ซึ่งยังเป็น safe haven ตัวเดียวที่เขาเรียกว่ายังช่วยปกป้องแล้วก็พิสูจน์มาแล้วในตลอดพันปีว่าทองคำเนี่ยเป็นสินทรัพย์ที่ช่วยปกป้องเงินเฟ้อได้ดีที่สุดเมื่อเทียบกับสินทรัพย์อื่นๆนะครับ โดยทองคำในภาพรวมปี 2021 เนี่ยเรายังเชื่อว่ายังสามารถเป็น safe haven ได้ดี เพราะจริงๆเนี่ยเวลาพูด safe haven เนี่ยมีอยู่ 2 ตัวดอลลาร์ ทองคำนะครับ ซึ่งตอนนี้ดอลลาร์เนี่ยอย่างที่เรารู้กันก็คือพิมพ์เยอะนะครับ พิมพ์เยอะมากจนมูลค่ามันลด ฉะนั้นแน่นอนเมื่อสินทรัพย์ตัว safe haven ตัวหนึ่งลดเนี่ยสินทรัพย์ตัวที่ไม่ใช่ safe haven อีกตัวก็คือทองเนี่ยจะมีมูลค่าสูงขึ้น ฉะนั้นเรายังเชื่อว่าราคาทองคำในปี 2021 เนี่ยยังมีโอกาสที่จะทำตัวเป็น safe haven และด้วยภาพรวมถ้าเราไปดู Across the board เนี่ยสินค้าโภคภัณฑ์ตัวนี้มันเป็น all time high ทองคำก็ไปทำ all time high แล้วแต่ปีนี้เราก็ยังเชื่อว่าราคาทองคำน่าจะมีการขึ้นต่อเพื่อที่จะเขาเรียกว่าเป็นในรูปแบบของการต่อสู้กับเงินเฟ้อนะครับฉะนั้นเราก็ยังแนะนำในการเก็บออมทองคำไว้ในปี 2021 ว่าเราเชื่อว่าด้วยสภาพตลาดที่กำลังเกิด ถึงแม้จะเกิดการ recovery แล้วเนี่ยเราก็ยังคิดว่าเงินเฟ้อหรือเม็ดเงินที่ไหลเข้าตลาดเนี่ยจะเริ่มไหลเข้ามาและในระยะกลางกับยาวแน่นอนครับว่าทองคำเนี่ยน่าจะมีโอกาสขึ้นได้ต่อ แล้วก็มีโอกาสไปทำไฮเดิมได้นะครับ